คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้รู้นะกำลังกังวลใจเรื่องการเงินและภาระหนี้สินอยู่ใช่ไหมมาดูซิคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินและภาระหนี้สินได้ไหมวันที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้มาดูกันไพ่จะบอกสิ่งใดกับคุณนะคะเรื่องการเงินและหนี้สินที่หนักอกหนักใจอยู่เพราะฉะนั้นก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะคะพี่หมอจะเลือกไพ่ให้3ใบมาดูกันเลยไพ่อยากบอกว่าอย่างไรนะคะแต่แน่ๆว้าวไพ่บอกว่าควีนนะคะถ้วยแปลว่าการเงินของคุณจะผ่านไปได้จะแก้ไขได้นะคะมีโอกาสไหว้ขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีหน่อยพระแม่ลักษมีขึ้นนะคะไพ่ราชินีขึ้นแปลว่าคุณจะมีโอกาสดีๆมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณจัดคิเมนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือภาระหนี้สินหลายๆอย่างนะคะคุณจะแก้ไขปัญหาได้และผ่านไปได้อย่างแน่นอนหนี้สินคุณจะเบาบางและในวันข้างหน้าคุณมีโอกาสที่จะหมดหนี้อย่างแน่นอนค่ะไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และรับพลังงานดีๆนี้ไปให้การเงินดีให้หนี้สินหมดไปค่ะ